ซ้าย
ใช่โอเค อย่าหลุดเฟรมนะนั่งดีๆ เดี๋ยวเย็นนี้เบลจะไลฟ์หยองไลฟ์หยองมาไลฟ์สดกับต้าวหยอง เดี๋ยวเราสิมาลองเพลงกัน
พ่อเอไม่มาบ่จ้า
ไม่มาครับให้พ่อไดเอทครับไม่ให้มาครับ
พ่อไม่นะ ก็แอดมินได้เด้อ <laughs> FC จากนครสวรรค์ถือว่าไกลไหมคะ
นี่ยังนี่ โอ้ยเนาะ ท่วงคางงวดรถพี่น้องโทรมาซุมือเนี่ยเบอร์02เนี่ย โอ้หูจักติมันโควิดบ่ได้หาเงิน บ่เข้าใจกันเลยเนาะเอ้ย
สวี 11:40 อันนี้ 4:40
แม่เดี๋ยวลูกจะไปหาที่สวิต
อ้วนขึ้นบ่นี่ทั้งสองคน
อ้วนครับเดี๋ยวอันนี้ต้าวหยองก็อ้วนบ่นี่อ้วนขึ้นบ่นี่ต้าวหยองรู้สึกผอมลงอยู่เด้
ไม่ครับ ประมาณลดประมาณ3 โลนี่แหละครับ
แต่ว่าพี่เบลนะอ้วนขึ้นเพราะว่าแม่ก้อยเลี้ยงดี ทักทายกันได้เด้อครับเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งใหม่ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับกินไปเว้าไปพี่น้อง สำหรับผู้ใดคิดฮอดคิดถึงกะ โทรมาอีกแล้วอีหลีพี่น้องงวดรถอีหลี เออสิไปใจอยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เตรียมขบวน ฟ้อนเล็บ500 คนต้อนรับ
แน่แน่แน่เว้าอีหลีได้นี่ จริงบ่นอที่กล่าว
มีแต่ต้าไม่มีพี่เบลเลย
เออมีแต่ต้าวมีแต่ต้าวเฟซพี่เบลด้วยนี่ โย่
จัดเต็มมานะครูแจ๊ค
หันมุมกล้องมาทางนี้สิ หันมานี่ เออนั่นแหละจะได้ไม่หลุดเฟรม
กินทั้งสอง
พี่แอนจะพาไปเที่ยวโอเคเลยครับ
ทำ MV ให้น้อง
เดี๋ยวปักหมุดไว้เลยนะ
<laughs>
ปักหมุดไว้เลยนะเนี่ยใครบอกจะพาไปเที่ยวเนี่ย พี่เบลกับต้อมหยองชอบเที่ยวอยู่แล้ว
เออ
ผู้ใดบอกว่ายินดีต้อนรับผู้ใดบอกว่าสิพาไปเที่ยวอย่าว่าเดี๋ยวเว้าเล่นเด้อไปอีหลีเด้อหยังมันอยู่ไกลโพดเดี๋ยวบ่เห็นตัวหนังสือ
พี่เบลคือเสียบ่น้ำมันแถวนะ <laughs> โทรมาอีกแล้ว
มือละ10เที่ยกับว่าคำพี่น้องเนี่ยเจ้าหนี้ เจ้าหนี้แล้วเนี่ย
ถ้าบ่รับเพิ่นเนี่ยครับ เดี๋ยว
ไม่รับหรอก ขี้เกียจพอเวลาจ่ายจะไปจ่ายเองดอก
อันนี้เขาโทรมาล่วงหน้าเลยนะ
ไม่ได้ล่วงหน้ามันเลยมากี่วันไม่รู้ไม่ไอ้งวดรถยนต์น่ะเขาไม่โทรทวงนะ แต่งวดมอไซค์มันคือโทรนำแท้ เอานี่ให้เบิ่งนี่มีแต่เบอร์เดียวโทรมานี่ หมดมือเนี่ย อีหลีพี่น้อง รถยนต์บ่โทรตามจักเม็ด มันค้าง3 เดือนเพิ่นก็บ่โทรตามพอเวลาจ่ายมันกัน บ่ได้ว่าอีหยังแต่ว่างวดมอไซค์น่ะแหม ไกลมือเดียวก็โทรนำตอนนี้
มาค่ะมาเที่ยวนครสวรรค์นะ เตรียมอะไรออนไลน์ไว้แล้วนะคะ
ได้เลยครับนครสวรรค์เจอกันเลยจะต้องไปอยู่ครับ
พี่เบลมาหาน้องบ่อยๆน้องจะได้ไม่เหงา
เงาปะ
พี่เบลอ่านออกไหมครับ อะไรนี่
จุกะบังประโอนกุบกุบขะเนียง ภาษาอย่างนี้ภาษาเขมรติคือภาษาอย่าง อยากกินหมูหยองครับไปซื้อ หมูหยองร้านของฝากหลายๆ
อยากกินหมูยอ หมูกระทะสีเยียวยาทุกอย่าง
พ่อรู้ยังพี่มา
รู้แล้วครับเพิ่งรู้เองครับ
เพิ่งรู้ตอนเมื่อกี้เหรอ
ไม่ตอนที่บอกว่าสั่งอะไรนะสั่งส้มตำ
มันบ่รับสายมันร้านเขาปิดเตะ
ไม่รู้ครับเมื่อวานในวันพุธมาเปิด
ร้านตามใจตามใจอีหลีพี่น้องตามใจสิเปิดบ่เปิดก็สิ แล้วแต่เพิ่นน่ะนะ
ทำ MV ให้น้อง
มาเที่ยวปากช่องบ่ลูกไกลเมาคันนี้ครับ เมื่อกี้เพิ่งขับรถผ่านมาเมื่อกี้เอง ปักเลยปักเลยขอให้มาเนี่ย
ป้าไปก็ได้พี่เบลแต่เงินต้องจ่ายอีกนะ
<laughs> น่ารักทั้งสองจ้า